เพื่อประโยชน์เพื่อนมนุษย์ ที่นี่สถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปขอเชิญติดตามรับฟังรายการที่นี่มอค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มีกระถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานักค้นคว้านักวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติเป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรื่องปราชญ์วิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเองถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้ บริสุทธิ์ มอ คือพระนามมหิดลอดุลยเดช
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการที่นี่มอค่ะ วันนี้พบกันวันพฤหัสบดีนะคะ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ อยู่ด้วยกันช่วงเวลานี้จนถึงเวลาประมาณ เก้านาฬิกานะคะ วันนี้ที่นี่มอค่ะ ติดตามกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ ในรั้วมอของเรานะคะ กับความร่วมมือครั้งสำคัญนะคะ ในการที่จะเตรียมจัดตั้งนะคะ ศูนย์ภาคใต้นะคะ ของทางด้านสมาคมกีฬาแบดมินตันคนพิการไทยนะคะ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีการ มาพบปะนะคะ แถลงถึงแนวทางนะคะ ที่จะร่วมกันขับเคลื่อนในประเด็นนี้ค่ะ เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ที่ห้องประชุมสโมสรบุคลากรมอปัตตานีค่ะ ทางด้านนายกิตติพลสิงห์เทียนนะคะ นายกสมาคมกีฬาแบดมินตันคนพิการไทยค่ะ ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์นะคะ ความสำคัญในการเปิดศูนย์ประสานงานของทางสมาคมนะคะ เพื่อให้ความรู้ในเรื่องของการเล่นแบดมินตันนะคะ สำหรับคนพิการ แล้วก็รวมถึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแข่งนะคะ ประเภทกีฬาคนพิการในด้านต่างๆ ตลอดจนเป็นศูนย์กลางนะคะ ในการรับฟังและช่วยเหลือความต้องการของนักกีฬาคนพิการในพื้นที่ภาคใต้นะคะ ซึ่งก็จะนำร่องในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีนะคะ แล้วก็จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราด้วยนะคะ ซึ่งก็จะมีแผนค่ะเรื่องของการขับเคลื่อนการพัฒนานักกีฬารุ่นใหม่นะคะ ในการที่จะไปเสริมทัพของทีมชาติไทยนะคะ การเตรียมจัดตั้งศูนย์ภาคใต้ในครั้งนี้นะคะก็มีการนำร่องแล้วก็วันในที่มีการแถลงแนะนำเกี่ยวกับการเตรียมจัดตั้งศูนย์ภาคใต้นะคะก็มีทางด้านนักกีฬานะคะแล้วก็ในส่วนของ หน่วยงานส่วนราชการนะคะที่เกี่ยวข้องกับด้านกีฬานะคะก็มาร่วมเป็นสักขีพยานนะคะได้มาร่วมติดตามในครั้งนี้ด้วยค่ะโดยได้รับเกียรตินะคะจากนายสนั่นสนธิเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะซึ่งท่านก็ได้มาติดตามด้วยตัวท่านเองนะคะพร้อมทั้งได้กล่าวย้ำถึงความสำคัญแล้วก็เห็นประโยชน์มากๆนะคะที่ทางสมาคมนะคะได้เห็นความสำคัญแล้วก็เลือกนะคะก็คือที่มอ.ปัตตานีของเรานะคะเป็นศูนย์ภาคใต้ของทางสมาคมนะคะที่จะได้มีการขับเคลื่อนแล้วก็มีการขยายผลในเรื่องนี้ต่อไปด้วยนะคะซึ่งก็จะมีแผนงานแล้วก็โครงการนะคะในการดำเนินการต่อไปนะคะส่วนทางดร.จารึกสระอิตนะคะนายกสมาคมนายกสโมสรบุคลากรมอนะคะซึ่งเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาพละศึกษานะคะ คณะศึกษาศาสตร์มอปัตตานีนะคะก็กล่าว ยินดีด้วยนะคะที่ทางสมาคมได้ให้ความสำคัญแล้วก็เลือกนะคะมอปัตตานีซึ่งทางดร.จารึกสระอิตนะคะนายก สโมสรบุคลากรมอของเราก็ได้เคยไปอบรมนะคะกับทางสมาคมมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนแล้วก็ขยายผลต่อในพื้นที่ภาคใต้ค่ะแล้วก็ช่วงท้ายของการได้กล่าวพบปะในการเตรียมเปิดตัวนะคะสมาคม ในส่วนของศูนย์ภาคใต้นะคะของทางสมาคม ในพื้นที่นะคะก็ได้มีการ แนะนำเรื่องของกีฬาแบดมินตันคนพิการด้วยนะคะโดยเฉพาะทั้งเรื่องของตัวนักกีฬานะคะซึ่งก็มาจากทาง จังหวัดยะลาเดี๋ยวนี้จะมีเสียงของนักกีฬาด้วยนะคะว่ามีแรงบันดาลใจอย่างไรแล้วก็เพราะเหตุใดนะคะกีฬาแบดมินตันนะคะสามารถที่จะช่วยพัฒนาโอกาสแล้วก็ศักยภาพให้กับคนพิการได้เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันในช่วงท้ายนะคะส่วนช่วงนี้ค่ะจะไปติดตามเสียงสัมภาษณ์นะคะนายกิติพลสิงห์เทียนนะคะนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันคนพิการไทยซึ่งท่านก็จะกล่าวถึงการจัดตั้งศูนย์ภาคใต้ที่มอปัตตานีของเรานะคะรวมทั้งเรื่องของการขับเคลื่อนกีฬาแบดมินตันสำหรับคนพิการด้วยนะคะไปติดตามจากเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
ของเราก็คือว่าเราต้องการ เปิดศูนย์นะครับศูนย์การ การประสานงานของสมาคม ศูนย์นี้ก็คือจะทำหน้าที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง การเล่นแบดมินตันนะครับของคนพิการแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเอ่อ คัดคลาสต่างๆในการแข่งขันนะครับว่ากีฬาของคนพิการเนี่ยมี คลาสไหนบ้างหมายถึงประเภทความพิการครับผมแล้วก็ประสานงานเกี่ยวกับเรื่องเอ่อสิ่งไหนที่ เอ่อนักกีฬาในพื้นที่นะครับที่เขาจะต้องการความช่วยเหลือก็จะติดต่อมาที่ศูนย์นะครับแล้วก็ศูนย์นี้ก็จะเผยแพร่ ความรู้และกิจกรรมของสมาคมกีฬาแบดมินตันคนพิการไทยครับ เนื่องจากว่า ทางสมาคมนะครับมีการ มีการประชุมปรึกษากันแล้วในคณะทำงานว่าเราจะขับเคลื่อนให้นักกีฬาเนี่ย มีนักกีฬารุ่นใหม่ที่จะเสริมทีมชาติอย่างไรนะครับในจากพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ ก็เลยจัดทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่าทาง ภาคใต้นะครับก็มีนักกีฬาที่ เล่นแบดมินตันคนพิการหลายท่าน เราก็เลยเล็งเห็นว่า เราจะจัดทำโครงการนี้ขึ้นมาสี่ภาคนะครับ แล้วทางจารึกนะครับก็เป็นคณะทำงานด้วยที่เข้าไปอบรมนะครับในเป็นทีมงานของสมาคมกีฬาแบดมินตันคนพิการไทย ทางสมาคมก็เล็งเห็นแล้วว่าที่มอปัตตานีเนี่ย มีทาง ดอกเตอรจารึกนะครับ ท่านอยู่ เราก็คิดว่าการประสานงานต่างๆหรือว่าการ การให้ข่าวสารต่างๆเนี่ยจะมีประสิทธิภาพ ก็เลยเลือกที่นี่ครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทางดอกเตอรจารึกท่านก็รู้จัก นะครับแล้วก็ได้มีการประสานงานเรียบร้อยแล้วเราคิดว่าที่นี่น่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับในการที่จะเป็นศูนย์ ของทางภาคใต้การประสานงานครับผม
ค่ะแล้วก็ตัวนักกีฬาของพื้นที่นี่เราจะที่มีอยู่แล้วในการเล่นแบดแบดมินตันที่เป็นคนพิการนี้มีการประสานกับ connection จากที่ไหนบ้างคะ
ตอนนี้ก็มีมี ศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับก็คือมีตั้งแต่ ตัวเล็กๆเลยนะครับนักกีฬาเล็กๆเลยขึ้นมา เราจะเริ่มนะครับที่พัฒนานักกีฬาอายุน้อยๆขึ้นมานะครับ แล้วก็มีเอ่อ มีราชประชานะครับราชประชานะครับแล้วก็ เอ่อ ที่เกี่ยวข้องก็มีการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับที่ ที่ปัตตานีนะครับ ในส่วนอื่นนี่ก็คือทางทาง สมาคมนะครับกับทีมงานภาคใต้นี่ก็จะ วางแผนกันนะครับเพื่อที่จะ ประสานงานต่อไปครับผม
ค่ะซึ่งเป้าหมายของเราก็จะเตรียมที่จะมีนักกีฬา
ครับ
ของเรานะคะที่จะไปแข่งในระดับซึ่งผลงานที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างคะของ นักกีฬา
ก็ผลงานที่ผ่านมานี่ ในการแข่งขันพาราลิมปิกนะครับก็ที่ ที่ ที่ปารีสล่าสุดนี่ครับเราได้ เราได้ หนึ่งเหรียญเงิน นะครับแล้วก็หนึ่งเหรียญเงินจากวีลแชร์ วีลแชร์วีลแชร์หญิงเดี่ยวนะครับ อ่าแล้วก็เอ่อ ประเภทหญิงคู่วีลแชร์นะครับหญิงคู่วีลแชร์เหรียญทองแดง และ เพิ่มขึ้นมาจาก ที่เราแข่งที่ญี่ปุ่นคือเราได้ standing ก็คือประเภทยืนนะครับนักกีฬาใหม่นะครับเกิดขึ้นมาก็คือเป็น เอส แอล สาม ก็คือเอ่อเป็นความพิการเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวก็คือ คือแบบโปลิโอนะครับแบบนั้นนะครับผม อยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวกับ คนพิการที่ดูแลอยู่นะครับก็คือว่าอยากให้ เอ่อ นำนักกีฬานะครับหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย เข้ามาสู่ การเล่นแบดมินตัน ที่ถูกต้องนะครับเพื่อให้อันที่หนึ่งก็คือ สร้างสังคมสร้างความสุขออกกำลังนะครับให้กับเขาอีกส่วนหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องพัฒนาต่อไปความเป็นเลิศก็คือแต่ว่าขอให้ติดต่อมาที่ศูนย์การประสานงานนะครับทางศูนย์เนี่ยจะดำเนินการต่อไปไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการฝึกนะครับเกี่ยวกับเรื่องการ การสนับสนุนส่งเสริมต่อไปนะครับก็ทางศูนย์ประสานงานของที่มอ.ปัตตานีเนาะก็คือจะดำเนินการต่อไปก็คือเราจะครอบคลุมทั้ง สิบสี่ จังหวัดนะครับแต่ตอนนี้เราขอเริ่มต้นที่ทาง อ่าใช่ครับใช่ครับครับผม
ค่ะขอบคุณด้วยนะคะท่านนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันคนพิการไทยนะคะคุณกิติพลสิงห์เทียนนะคะซึ่งท่านก็ได้กล่าวเน้นย้ำถึงความสำคัญแล้วก็ในเรื่องของการขับเคลื่อนนะคะต้องขอบพระคุณที่ท่านให้ความสำคัญแล้วก็ได้เล็งเห็นแล้วนะคะว่าที่มอ.ปัตตานีของเรานะคะสามารถที่จะเป็นศูนย์ประสานงานนะคะเป็นศูนย์ ของภาคใต้นะคะในการขยายผลและการขับเคลื่อนต่อไปค่ะส่วนทางด้านอุปนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันคนพิการไทยนะคะคุณสำราญแช่มช้อยนะคะก็ได้กล่าวถึงเรื่องของตัวระบบ การวางยุทธศาสตร์นะคะในการพัฒนานักกีฬาคนพิการด้วยนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกันนะคะเดี๋ยวไปติดตามจากเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
ครับใน หน้าที่ที่จะต้องดูแลในเรื่องของการจัดระบบและก็ยุทธศาสตร์แผนงานของทางสมาคมนะครับที่สำคัญก็คือคงเป็นเรื่องของการพัฒนาระบบในโครงสร้างทั้งระบบนะฮะทีนี้ก็ขออนุญาต นำเสนอในเรื่องของแผนงานและก็ยุทธศาสตร์ของทางสมาคมนะครับขณะนี้เนี่ยทางสมาคมก็ได้มีการเตรียมนักกีฬาทีมชาตินะครับซึ่งเป็นนักกีฬาที่เราเตรียมที่สำหรับ จะเข้าร่วมการแข่งขันแล้วก็คุริฟายในระดับต่างๆนะครับทีนี้ สำหรับนักกีฬาที่เป็นทีมชาตินั้นเนี่ยเรามีในประเทศไทยของเราก็มีนักกีฬาที่เริ่มมีอายุเริ่ม ก็เรียกเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเพราะฉะนั้นในการพัฒนานักกีฬา แบดมินตันคนพิการไทยเนี่ยเราจึงจำเป็นทางสมาคมจึงจำเป็นที่จะต้องวางระบบเพื่อที่จะ พัฒนานักกีฬาตั้งแต่พื้นฐานนะครับเพราะฉะนั้นในการพัฒนานักกีฬาตั้งแต่ระดับพื้นฐานนะครับเพื่อให้เขาสามารถเล่นกีฬาได้อย่างแบดมินตันได้อย่างถูกต้องนะครับหลังจากนั้นก็พัฒนาการเล่นด้วย ทักษะกีฬาที่ดีจนไปสู่การเป็นนักกีฬาที่เป็นนักกีฬาเป็นเลิศนั้นภาพรวมของนักกีฬาแบดมินตันคนพิการไทยเนี่ยก็จะมี ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงการไปสู่ความเป็นเลิศ ดังนั้นทางสมาคมจึง พิจารณานะครับว่าเราควรจะต้องดำเนินการโครงสร้างของการทำงานและการบริหาร นักกีฬาและบุคลากรทั้งระบบโดยมีการจัดตั้งศูนย์นะครับประจำภูมิภาคซึ่งตอนนี้เรากำลังดำเนินการในวันนี้นะครับก็คือการมา ชี้นำชี้แนะว่าขณะนี้เรากำลังจะเปิดศูนย์ ของสมาคมแบดมินตันคนพิการไทยประจำภาคใต้ ซึ่งวันนี้ที่ผมให้ข่าวอยู่ตรงนี้ก็คือว่าเรากำลังเตรียมที่จะเปิดศูนย์นะครับที่มหาวิทยาลัย สงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับซึ่งทางสมาคมเนี่ยได้ ร่วมงานกับทาง คณาจารย์ที่นี่นะครับแล้วก็โดยมีดรจารึกสลาอิดซึ่งท่านเป็นบุคลากรที่ของมหาลัยแล้วก็ได้ผ่านการอบรมของสมาคมดังนั้นเมื่อได้ผ่านการอบรมสมาคมสมาคมก็จึง มีแผนที่ขอความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีด้วยเพราะว่าทางสงขลานครินทร์นั้นมีศักยภาพเพียงพอนะครับที่จะเป็นจุดที่เชื่อมต่อระหว่างนักกีฬาที่จะก้าวเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็การพัฒนาบุคลากรทางการกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดอบรมผู้ฝึกสอนการอบรมผู้ตัดสินซึ่งศักยภาพของทางมหาลัยพร้อมทั้งอาจารย์ดรจารึกสระอิดเองเนี่ยท่านก็มีศักยภาพพอ ทางทางเราส่วนกลางนั้นก็ เห็นว่าโอ้เป็นช่องทางที่ดีแล้วก็ที่สำคัญต้องกราบขอบพระคุณทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับแล้วก็ ที่ได้ให้ความร่วมมือในขณะเดียวกันวันนี้ก็ได้เชิญ สถาบันที่มีนักกีฬานะครับซึ่งสถาบันที่มีนักกีฬาที่พิการทางด้านร่างกายและการเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะมีอยู่ในทุกสังกัดกรมกองนะยกอย่างเช่น ศูนย์การศึกษาพิเศษนะศูนย์ประจำจังหวัดโรงเรียนราชประชานุเคราะห์นะครับแม้กระทั่ง สถาน สงเคราะห์ที่มีกลุ่มเป้าหมายคือมีเด็กหรือมีประชาชนที่มีศักยภาพพอที่จะเล่นกีฬาแบดมินตันได้ ดังนั้นทางสมาคมเนี่ยก็นอกจากประสานงานกับทางมหาลัยสงขลานครินทร์ในเรื่องของบุคลากรแล้วการรองรับในการพัฒนา เราก็ยังมีการประสานงานในพื้นที่หน่วยงานที่มีนักกีฬาเพื่อที่จะได้นำนักกีฬาเนี่ยเข้ามาสู่ระบบ นะฮะเมื่อนักกีฬาเข้ามาสมัครเป็น สมาชิกของสมาคมแล้วนะครับโดยมีทางศูนย์ภาคใต้ที่มอปัตตานีเนี่ยเป็นผู้รับขึ้นทะเบียนพอขึ้นทะเบียนพอขึ้นทะเบียนเข้าร่วมเสร็จปุ๊บแล้วมีการพัฒนาจนเป็นนักกีฬาก็จะขึ้นทะเบียนนักกีฬานะฮะแล้วก็นำนักกีฬาเหล่านี้สู่ขึ้นทะเบียนกับการกีฬาแห่งประเทศไทยนะนักกีฬาก็จะสู่การแข่งขันในระดับต่อไปนะครับแต่ในส่วน ในส่วนของกลุ่มเป้าหมายนั้นเนี่ยจริงๆแล้วท่านอาจารย์จารึกก็เป็นคนที่มีความสามารถมีศักยภาพแล้วก็มีทีมงานทั้งจะได้เผยแพร่ ข่าวที่สื่อออกไปวันนี้ต้องการเผยแพร่ให้กับประชาชนนักเรียนในสถานศึกษาที่มีนักกีฬาที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายและการเคลื่อนไหว ทุกระดับครับซึ่งนักกีฬาเหล่านี้เมื่อเชิญเข้ามาแล้วเราจะมีการเทรนนิ่งมีการฝึกเมื่อฝึกเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะขึ้นทะเบียนเป็นนักกีฬาเราก็จะพัฒนาเขาต่อไปในการต่อยอดสู่ความเป็นเลิศนั่นแหละฮะนี่คือคือเราต้องการ ทำนักกีฬาตั้งแต่ระดับรากหญ้า
ขอบพระคุณด้วยค่ะ ก็เป็นส่วนสำคัญเลยนะคะ ในการพัฒนานักกีฬาตั้งแต่ระดับน้องๆเยาวชนเลยนะคะ ที่จะมุ่งไปสู่การเป็นนักกีฬาระดับทีมชาติต่อไปนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณคุณสำราญแช่มช้อยด้วยนะคะ อุปนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันคนพิการไทยค่ะ ในส่วนของ มหาวิทยาลัยกันบ้างนะคะ ทางด้านดรจารึกสระอิตนะคะ นายกสโมสรบุคลากรมอปัตตานีนะคะ แล้วก็ท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาพละศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มอปัตตานีค่ะ เป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะ ที่ น้องๆนักศึกษาก็จะได้มา ฝึกนะคะ ทั้งเรื่องของการเป็น เป็นโค้ชนะคะ เป็นกรรมการผู้ตัดสินนะคะ หรือว่าในส่วนของเชิงระบบด้านกีฬานะคะ ที่จะได้พัฒนาแล้วก็ตัวหลักสูตรเนื้อหาด้านการเรียนการสอนด้วยนะคะ เดี๋ยวไปติดตามจากเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
เป็นความรู้สึกนะครับปลื้มใจอีกหนึ่ง step นะครับที่ได้มีโอกาสนะครับ ได้ดูแลผู้ด้อยโอกาสนะครับในพื้นที่ภาคใต้นะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันคนพิการไทย นะครับวันนี้ก็ได้ พร้อมกับท่านอุปนายกนะครับคุณสำราญช่ำช้อย วันนี้ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่นะครับของภาคใต้ที่เราได้มีโอกาสนะครับในส่วนของการ สร้างโอกาสนะครับให้กับนักกีฬาหรือผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่นะครับได้มาร่วมกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกีฬาแบดมินตัน นะครับซึ่ง ตามที่ท่านได้กล่าวไปแล้วว่าในส่วนของนักกีฬาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสนะครับที่อาจจะพัฒนาตัวเองนะครับไปสู่ในระดับประเทศแล้วก็ไปสู่ในระดับโลกนะครับซึ่งท่านได้บอกไปแล้วว่าในส่วนของแมตช์การแข่งขันในระดับโลกเนี่ย ซึ่งมีเงินรางวัลนะครับค่อนข้างสูง นะครับนะถ้าเป็นเหรียญเหรียญทองก็สิบสองล้าน นะครับเหรียญเงินก็สิบล้าน แล้วก็ในส่วนของเหรียญทองแดง เจ็ดล้าน นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่ พวกเราทุกคนเนี่ยนะครับถ้าเป็นนักกีฬาแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีความมุ่งมั่นและตั้งใจนะครับเหมือนกับคนปกติ นะครับแต่วันนี้ ในส่วนของกีฬาคนพิการประเภทแบดมินตันนะครับก็ถือว่า มาตั้งศูนย์ที่ภาคใต้เราในส่วนของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ ยินดีนะครับในส่วนของตรงนี้คิดว่าท่านรองอธิการนะครับ ท่านก็คงให้การสนับสนุนนะครับรวมถึงบุคลากรในมหาวิทยาลัยนะครับถ้าเป็นสร้างโอกาสให้ผู้ด้อยโอกาสก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เป็นจิตอาสานะครับในส่วนของผมเองนะครับในส่วนของอาจารย์ประจำภาควิชาพละศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ก็จะมีส่วนร่วมนะครับในกิจกรรมให้นักศึกษานะครับของมหาวิทยาลัยเนี่ยได้มา ทำกิจกรรมนะครับในประเภทนี้เช่นเป็นโค้ชนะครับแล้วก็เป็นกรรมการผู้ตัดสินซึ่งจะไปตอบโจทย์ในเรื่องของสาขาวิชา นะครับในส่วนของพละศึกษาโดยตรงซึ่งวันนี้เราจะมีเด็กและก็เครือข่ายของพวกเรานะครับรวมทั้งนักกีฬาที่จะมามาจากจังหวัดยะลาปัตตานีนะครับแล้วก็ศูนย์การศึกษาพิเศษซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งวันที่ผมรู้สึกดีใจนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณสมาคมกีฬาคนพิการไทย ในประเภทแบดมินตันนะครับที่ให้โอกาสกับ นักกีฬานะครับผู้ด้อยโอกาสเช่นคนพิการนะครับก็ซึ่งท่านได้กล่าวไปแล้วว่าในส่วนของพิการนั้นมีอะไรบ้าง ในส่วนนี้นะครับกิจกรรมต่างๆที่ ในส่วนของ ศูนย์ภาคใต้เนี่ยนะครับจะทำกิจกรรมก็จะทำร่วมกับสมาคมนะครับอย่างต่อเนื่องในห่วงเวลาใกล้นี้นะครับหลังจากที่เราเปิดศูนย์อย่างเป็นทางการอีกครั้งก็คงคิดว่าในเร็ววันนี้ก็ เราจะมีกิจกรรมอะไรนะครับในวันนั้นเราก็อาจจะมาเพิ่มเติมให้กับนักกีฬา ในการจัดกิจกรรมก็จะมีการควบคู่นะครับไม่ได้มุ่งเน้นเพื่อความเป็นเลิศอย่างเดียวแต่จะเน้นไปในเรื่องของกิจกรรมเพื่อ ผู้ได้โอกาสเนี่ยได้มามีส่วนร่วมนะครับเช่นการจัดแมตช์ทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะครับให้กับนักกีฬานะครับนะในส่วนของตั้งแต่เยาวชนไปถึงในส่วนของประชาชนทั่วไปในประเภทผู้ด้อยโอกาสทั้งหมดนะครับรวมถึงผู้พิการด้วย วันนี้นะครับในส่วนของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับวิทยาเขตปัตตานีรวมถึงนักกีฬานะครับทุกคนแล้วก็ผู้ที่มีส่วนร่วมนะครับการท่องเที่ยวและกีฬาแห่งประเทศไทย การกีฬาแห่งประเทศไทย นะครับแล้วก็รวมไปถึงโรงเรียนรัฐประชานุเคราะห์ นะครับศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัด นะแล้วก็โรงเรียนในพื้นที่นะครับผู้อำนวยการก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ ก็ในโอกาสนี้นะครับก็ถือว่า มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้ เป็นจุดศูนย์กลางที่จะให้ ผู้ที่ได้โอกาสนะครับต่างๆเหล่านี้มาร่วมกิจกรรมนะครับและสุดท้ายก็คิดว่าในช่วงของวันนี้หลังจากที่เราแนะนำสมาคมเป็นที่เรียบร้อย นะครับแล้วก็เราจะเปิดศูนย์เป็นทางการอันนี้ก็จะแจ้งให้ นะครับผู้ที่มีส่วนร่วมทั้งหมดนะครับมาร่วมกิจกรรมอีกครั้งหนึ่งในโอกาสต่อไปก็ต้องขอขอบคุณสมาคม กีฬาแบดมินตันคนพิการไทยนะครับไว้ณที่นี้ด้วย
ขอบพระคุณด้วยค่ะ ดร.จารึกสระอิดนะคะ นายกสโมสรบุคลากร มอ.ปัตตานีค่ะ อาจารย์ประจำภาควิชาพละศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มอ.ปัตตานีค่ะ เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ต้องติดตามว่าศูนย์ภาคใต้ของทางสมาคมนะคะ จะเปิดตัวเมื่อไหร่อย่างไร แล้วก็จะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานั้นก็เป็นการแนะนำสมาคม แล้วก็ได้ทำความรู้จักกันไปนะคะ สำหรับ การขับเคลื่อน แล้วก็การดำเนินงานในด้านต่างๆ รวมทั้งการหนุนเสริมจากทางมอ.ปัตตานีของเราด้วยนะคะ ปิดท้ายจากแรงบันดาลใจนะคะ ของการเป็นนักกีฬาแบดมินตันคนพิการนะคะ โดยคุณวสันต์แสงเตานะคะ ซึ่งท่านเป็นอดีตนักกีฬาทีมชาติ แล้วก็ปัจจุบันเป็นผู้ฝึกสอน เยาวชนคนพิการยะลาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามจากเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
เท้าความก่อนว่าผมไม่ได้เป็นคนพิการตั้งแต่กำเนิดนะครับเป็นการเป็นอุบัติเหตุนะครับแล้วก็เรามี ตอนตอนเราปกติเนี่ยเราสนใจด้านกีฬาอยู่แล้วนะครับแล้วก็หลังเราประสบอุบัติเหตุเนี่ยเราก็ได้หากีฬาที่เราชอบนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเราสามารถเล่นได้นะครับก็มาเจอกีฬาแบดมินตันผมก็เลยมีความสนใจแล้วก็มีรุ่นพี่ที่เขา เอ่อเขาเล่นอยู่แล้วนะครับเราก็เลยได้แรงบันดาลใจที่นั่นเพื่อที่จะมาเล่น แต่ก็ พอเล่นก็รู้สึกว่ามีความ มีเขาเรียก มันมีความเคลิ้มในการเล่นแบดมินตันไปด้วยแล้วก็มีการพัฒนาต่อไปนะครับแล้วก็เคย เคยจนถึงไปเล่นในระดับทีมชาตินะครับครับผมก็เล่นอยู่ในระดับทีมชาติประมาณอยู่ห้าปีนะครับแล้วก็ ปัจจุบันผมก็ได้ผันตัวกลับมาเป็นผู้ผู้ฝึกสอนในจังหวัดยะลานะครับแล้วก็ก็ มีการลงพื้นที่แล้วก็หาน้องๆเพื่อผลักดันนะครับให้เขาขึ้นมาแทนรุ่นเราหรือว่ามีการที่ให้ให้เปิดโอกาสให้เขาได้ได้มีการออกมาออกกำลังกายอะไรแบบนี้ครับสู่สังคมอย่างเท่าเทียมนะครับแล้วก็ผมก็เลยคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ผมได้เข้ามาที่ศูนย์ภาคใต้นะครับผมที่เป็นสมาคมกีฬาแบดมินตันคนพิการไทยนะครับก็ เป็นอีกเครือข่ายหนึ่งที่เราคิดว่ามีความสำคัญในการผลักดันเกี่ยวกับกีฬาคนพิการนะครับผมก็ ก็ เราคิดว่า เรามีความ เขาเรียกอะไรดีใจที่ได้เห็นศูนย์นี้เกิดขึ้นมาได้นะครับก็เราก็มีความมุ่งมั่นอยู่แล้วในการพัฒนากีฬานะครับผมก็ ในกีฬานี้ผมก็ต้องฝากด้วยฝากกีฬาคนพิการด้วยนะครับก็ รู้สึกว่าบ้านเราจะเป็นอาจจะไม่ค่อยเสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่แต่ตัวนี้ผมคิดว่ามันมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วนะครับผมในการนี้ผมก็ขออนุญาตฝากตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ครับผมตรงตรงที่มันเกิดประโยชน์ก็คือหนึ่งเลยเราเราได้เพื่อน นะครับเราได้เพื่อนเราได้จากที่เราอุบัติเหตุแล้วเราต้องอยู่คนเดียวเรามีความคิดที่จะ ฆ่าตัวตายมั่งอะไรมั่งแต่ว่าการที่ออกมาเล่นกีฬาแล้วหนึ่งเลยได้เพื่อนนะครับได้ร่างกายนะครับแล้วก็ได้สังคมนะครับในตรงนี้เราเราคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่เราออกมาเล่นกัน เราอาจจะไม่ได้เป็นมือหนึ่งของประเทศหรือโลกแต่ว่าสิ่งสำคัญที่เราได้เพื่อนได้สุขภาพนะครับแล้วก็ได้มิตรไมตรีที่ดีแล้วก็มีความแข็งแรงมากขึ้นในร่างกายครับผม
ค่ะแต่เราก็ต้องมีการฝึกท่าในการอะไรให้ถูกต้องตาม
อ๋อ ครับ
ระเบียบในการเล่นกีฬา
ก็ใช่ครับก็ก็เราเราก็จะมีระเบียบนะครับในการเข้าไปเก็บเขาเรียกว่าไปเก็บตัวนะครับเราก็จะมีโค้ชต่างชาติหรือว่าโค้ชอาจจะเป็นโค้ชในทีมในประเทศนะครับที่ที่มีหลักเกณฑ์มีการฝึกขั้นพื้นฐานจนถึงขั้น advance อะไรแบบนี้ครับก็ก็จะมีการยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่ามันอยู่ที่ตัวเราด้วยว่าเรานั้นสนใจหรืออยากเล่นสักแค่ไหนเพราะว่าการเล่นกีฬาผมต้องบอกก่อนว่าไม่มีกีฬาไหนที่ไม่เหนื่อย นะครับทุกกีฬาเหนื่อยหมดแต่ว่ามันอยู่ที่ตัวเราว่าเรานั้นมีความตั้งใจมากแค่ไหน แล้วก็สนใจในการเล่นมากแค่ไหนสิ่งสำคัญก็คือได้สุขภาพแน่นอนครับผมประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากครับ ครับผม ก็อยากจะเชิญชวนนะครับผม ต้องต้องลำดับแรกเราต้องเชิญชวนผู้ปกครองของผู้พิการก่อนนะครับว่าถ้าเรากล้าที่จะให้น้องๆคนพิการหรือว่าลูกหลานที่เป็นคนพิการนะครับออกมาสู่สังคมนะครับผมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่น้องๆจะได้สังคมได้สุขภาพนะครับเราได้ได้ได้ชอบได้ทำในสิ่งที่เราชอบนะครับผม ก็แล้วก็มีการพัฒนาตัวเองสามารถไม่เป็นภาระต่อครอบครัวและสังคมได้ภายในอนาคตครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณด้วยค่ะคุณวสันต์แสงเต่านะคะอดีตนักกีฬาทีมชาตินะคะปัจจุบันท่านก็เป็นผู้ฝึกสอนนะคะเยาวชนคนพิการที่จังหวัดยะลาด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นผู้ที่มาสร้างแรงบันดาลใจนะคะให้กับน้องๆเยาวชนของเราในพื้นที่ต่อไปและต้องติดตามนะคะสำหรับการ เปิดตัวของ ศูนย์ภาคใต้นะคะของทางสมาคม กีฬาแบดมินตันคนพิการไทยนะคะที่มอ.ปัตตานีของเราในโอกาสต่อไปด้วยค่ะและนี่คือทั้งหมดของรายการที่นี่มอ.วันนี้นะคะกลับมาพบกับรายการของเราได้ใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการนะคะดิฉันพัชรายิ่งดำนุ่นพร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มีกระทิงสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม